คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้นะคะ แอดก็จะมาตามต่อตัวเลขแนวทางจากปู่ธุดงค์ศูนย์สามเจ็ดหรือว่าปู่ปลดหนี้นะคะ งวดวันที่ สามสิบธันวาคมที่จะถึงนี้เนาะค่ะกลับมาไปเบิ่งไปฟังนำกันนะคะท่านผู้ชมว่าปู่ปลดหนี้เพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางให้นะคะ
ให้ปูเอาปากกาแดงให้ปูน้ำเนี่ยให้เพิ่นติ๊กให้ตัวเด่น
นู้นปฏิก็ได้ดอกพอสิซี่บอกอยู่นี่ละ
อืม
จ้า
พอสิซี่บอกแค่ว่าเลขมัน
ค่ะ
ผู้อธิบายเลยครับนิมนต์ครับ
เดี๋ยว บางงวดบางหันเนาะเลขมันได้สามศูนย์นี่บ่
ครับ
เลขได้สามศูนย์นี่ เลขวันของมันนี่ สามห้าแปดนี่ สามห้าแปดนี่มันถือทั้งบนทั้งล่างเข้าใจบ่ บัดนี้ บัดนี้มันออกวันที่สามสิบห้าออกทางหลังมันนี่ ทางหลังมันแปดสองสามนี่ เท้าขั้วออกมาแล้วนี่ก็แปดสองแปดสามสองสาม วันนี้แปดหก แปดหกนี่บ่ข้างบน หกห้านี่ข้างล่างหกสามข้างล่าง
ค่ะ
ห้าเลขหกมาใส่นี้หลักร้อยของมันนี่หลักร้อยนี่
ที่เป็นเลขหาบมันบ่ปูอ่านถ้าหกลงมา
อืมจะเป็นเลขหับนี่เป็นเป็นหก
อืม
หกแปดหกมันบกมันบกค่อยผ่านที่มันจะถือเด้อ
ค่ะ
นี่มันได้หกสามเพราะว่ามันได้หกห้ากับหกสามตัวนั้น คันผู้ใดสิอยากซื้อจังสี่หกห้า หกสามหกสี่สี่ก็ได้ แต่ว่าบางหันบางหันเลขมัน บางหันมันนั่น ได้สาม ได้สามมันไม่สามนี่มันศูนย์สามแปดบ่ บ่ก่อนให้ สอง สองหกศูนย์ศูนย์สามแปด
หมดที่ผ่านมา
อืม เอามาเบิ่งเลือกทุ่มเขียนไว้นี่มันสิลุมัน มันบ่หูจักกันบ่ บัดนี้เลขมันผ่านมาจากนี่นี่เลขวันของมัน สามห้าแปด บัดนี้แปดสองสาม มันออกอยู่นี่บัดนี้
อันนี้มันสิออกอยู่แปดสองสามนั่น
อืมมันออกอยู่นี่
ครับเอาอยู่หัน
บัดนี้แปดหกนี่ แปดหกนี่เป็นข้างบนอันนี้หกห้านี่เป็นข้างล่าง อันนี้ก็เป็นข้างล่างคือกัน ห้าเอาลักห้าเอาเลขหกนี่ไปใส่ ใส่ตัวนี้ใส่ตัวนี้ไหม
อืม
มันจะเป็นเลขห้าป่ะนี่
หก
โอ้เป็นหลักร้อย
แปดหก
หกเป็นหก เลขจังจะถึงสามตัวไปต่อไป ว่างหันนั่น เลขมันได้ มันได้ ห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าแปดเห็นบ่ บัดนี้เลยว่าเอาลักสามมาใส่ทางหน้ามัน บัดนี้มันมัน มันบรดแต้มหนึ่งบัด
มันลดแต้ม
มัน มันลดแต้มหนึ่ง มันก็ได้ได้สอง สองสามห้า สองสามห้าบัดนี้มันก็บ่หนีท่านหนีดินี่มันบ่หนีดิยังออกอยู่คือเอาดิ
เลขยังบ่ทันเห็นบ่ปู
บ่หนีแล้วยังอยู่
ต้องเปลี่ยนตัวเดียวนะ
อืมเปลี่ยนแต่เป็นสอง
เด่นตัวใดปู ตัวเด่นงวดนี่
บ่หูจักตัวเด่นแต่ว่านี่นี่นี่จะบอกเนี่ย
อืม อ๋อ
บ่หูจักตัวเด่นนี่แปดหก เอาลักลอยมาใส่นี่
ค่ะ
ถ้ามันมาสามตัวก็คือถือสามตัว แล้ว ส่วนมากมันจะบ่ค่อยพลาดเด้มันจะถือเด้
อืม เอาสรุปก็คือเด่นแปดหกนั่นละเนาะเพราะว่าปูเพิ่นจะเบ้าตัวนี้ดู ย้ำตัวนี้
เพราะว่าเป็นเลขข้างบนอันนี้เป็นเลขข้างล่าง
ค่ะ
เลข
เด่นบนเด่นล่าง
ว่างหันว่าสามแบบนี้ นี่นะรุ่นแปดสองสามนี่นะ
แปดสองสาม
แปดสองสามนี่กูเอาอยู่นี่
โอ้คั่วออกมาหัน
คันคันอยากให้ถือสามตัวนี่เฮาลักเลขหกนี่ไปใส่นี่ลักลอยมัน มันสิบัวมันสิบัวพลาด โดนโดนมันก็สิพลาดใจหนึ่งนี่มันสิถือตลอดปี น่าไปบอกยายบ่นยายบ่นก็ถือด้วย ไปเขียนบอก ไปเขียนบอก แปดสองสามมันดิ ศูนย์สามแปด สองหกศูนย์ เลขซุ่มนี่เลขพญานาคพี่ เลขที่มันถ้าเลขพญานาคผู้ใดสลาดนี่คือถือ คือตัดซื้อสองตัวนี่ได้เลยว่าต่อไปเห็นบ่
อืมตัดอยู่ในหัน
คันตัดซื้อสองตัวนี่ได้ที่ปู
อืมแล้ววันศูนย์สามแปด ครับมันสองหกศูนย์ ผู้ว่าสลาดบ่ได้เงินนี่ อันนี้เป็นของ เลขน้ำโชค อันนี้เลขพญานาคอีหลีนี่บ่ได้เว้าเล่นนี่ พญานาคมันสิเกี่ยวนี่เขาจะสอนฟัง มันจะเกี่ยวไปเกี่ยวมาเกี่ยวไปเกี่ยวมา ห้าสามแปดก็ยังบอกอยู่ ผู้หมู่เจ้าหมู่ฟังคักๆก็คือ
โอ้พญานาคมันเกี่ยวไปเกี่ยวมาปูก็บอกเวียนแล้วมันเกี่ยวไปเกี่ยวมาเนาะ
อืม
บ่เข้าใจแล้วปู
อืม
ฝึกเนาะ
ว่าเข้าใจแล้วของคอย
ฝึกเลยบ่ได้
เห็นมันเกี่ยวไปเกี่ยวมาลงหาจังได้ จะไล่เบิ่งคัก
บ่ฮู้แล้ว
กันไล่บ่เป็นแล้วปูบ่หูจักเฮ็ดบ่เป็น
ๆสิบ หมอแม่เรียกกำลังวันมันบ่สิบแปดกับสิบเก้านี่ละกำลังวันของมัน
บ่ เนาะบ่ฮู้จักกำลังมันล่ะปูบ่ฮู้จักอิทธิพลมันเด้
กำลังอิทธิพล อืม อืมนี่ละเขาเอิ้นว่า จนมากมันสิเป็นลักษณะนี้ ขันมันเป็นแบบนี้ก็คือมันมาหลักลอยจังซี่ แต่ว่านี่
ว่าลงไปไหมลูก
นี่นี่เรียกเรียกที่ขั้วออกแล้วนี่ คือจังซี่นะ เลขเลขเลขที่คั่วออกแล้วเนี่ยมันสิได้ยังไง ผู้มาเจ้าก็ไปกราบเอาแบบนี้เอาลักลอยมาใส่ นี่ลักลอยมันมาหก จับคู่นี่หก พยายามตัดซื้อสองตัวนี่ คันว่าซื้อหอดสามตัวซื้อสามตัวมันก็บ่ได้หรอก คันเขา คั่วเอาแล้วเขาก็เอาลักลอยมาใส่ลักลอยมาใส่ลักลอย ก็ถือกับสามตัวเลย
อืม หลักร้อยมาใส่นี่
อืม เลขเลขอยู่นี่มันสิมีสามหลักเข้าใจบ่ เลขมันสิมีสามหลักมีหกห้ามีหกสามหกสี่
หกห้าหกสามหกสี่
อืมตอนนั้นเลขสามหลักทำมาหก
ถ้ามาหกมันสิมีสามคู่
อืมสามคู่ตอนนั้น
มีหกห้าหกสามหกสี่
กาดมัน อืม วันนี้ไม่ข้างบนนี่ ข้างบนนี่หกแปดแปดหก
แปดหก นี่เท่านั้นที่ปู
นี่ตอนนี้แล้ว ถ้า ถ้าบ่มีผู้ใดเว้าสวนนี่ คือสิเข้าใจว่าเลขเลขมัน ถือง่าย มันถือแต่ว่าคนผู้ที่ฟังจังฟัง บ่แม่นให้มาเว้าสวนได้ย่ำย่ำมันย้ายออกนี่เข้าใจบ่ คือ พูดอย่างหนึ่งว่าฝันอย่างนั้นนี่บ่แม่น เลขนี่เลขบ่ได้ฝัน เลข วันมัน
เลขกำลังวัน
บ่แม่นเลขวัน
เลขวันนี่ตัวนี้เป็นเลข
โอ้เลข
เลขวันเลยมันสิออกมาทุกปีทุกปีเลย
วัน
โอ้ เลขวัน
ออกทุกปีเลย ไม่ออกทุกปี
อันนี้ปูได้มาตามสถิตามสถิติเนาะปูเนาะ
อืม นี่การการเรียนเลขวันนี่มันบ่แม่นเรียนปีหนึ่งสองปีมันสิได้โดดดิเรียนขนาดยี่สิบปีผู้ผู้ว่าแต่สารเนี่ยบอกใครเลขบ่ถือเลย เห็นบ่ ตั้งแต่เฮามาเจอทางหน้ามันก็ออกทางหลังไอ้แต่เฮาเจอทางหลังมันก็ออกทางหน้า แต่วันสิบ่ค่อยผ่านมันสิถือ อันผู้ฉลาดตัดซื้อสองตัวมันก็ถือ นี่ อันนั้นตัดตัวนี้มันก็ถือ สองตัวตัดตัวนี้ก็ถือบนล่าง เห็นบ่
ครับ
เอาตอนนั้นตอนเนาะ
ค่ะ เอาเอฟ
เอา
ซี ฟังเพิ่นผู้เพิ่น
เอาเขาเข้าใจแล้วเนาะ
เข้าใจเพิ่นก็สิ
ครับก็คือที่พี่น้อง เอฟ ซี ก็คือสิได้ยินน่ะเนาะครับคือสิเข้าใจตามปูอธิบายเนาะ เพราะว่าเลขกำลังวัน มันมีอยู่นี่ครับ สามห้าแปด แปดสองสาม ปูก็เลยบอกว่า ให้มาคั่วออกให้แนวสั่นคั่วออกมาก็สิมีแปดสองแปดสาม สองสามครับ ส่วนแปดหกนี่ ปูบอกว่าถ้ามามาบนเอาหกลงไปใส่ก็ได้ถ้าเอาหกไปใส่มันจะเป็นหกแปดหกครับ ส่วนเด็กล่างถ้ามาสิมีอยู่สามคู่ แต่ตอนนี้ทางแอดมินเขียนลงให้สองคู่ครับมีหกห้าหกสามเพิ่มขึ้นมากับหกสี่พี่น้องเขียนไว้ก็ได้ครับหกสี่ครับ
ถูกเนาะปู
ปู ถูกต้องนะปู
อืมเอาถือถือแล้ว
เออ อ่ะ
ครับถูกต้องว่าซั่นครับเอากะ
แค่นี้ละ
ตามนี้เนาะ
ตามนี้ละ ปูมีหยังสิฝากถึงญาติถึงโยมบ่ปู
เอากับบ่มีหยังแล้วเคยให้มาที่ก็ให้ตามนี่ละ
ให้ไปตามหลักเกณฑ์เนาะปู
เพิ่มเป็นหก
ให้ตามหลักเกณฑ์นี่ละ
เนาะ ครับ
ขึ้นไป
แต่ว่ามันสิมันสิถือมา
กราบนมัสการปูท่านแล้วกัน
มันถือมาเป็นปีมันบ่แม่นว่ามันจะถือมาเที่ยวๆเด้ ผู้ผู้ใดที่เป็นหนี้เป็นสินนี่ ก็เข้าใจแล้วว่าไปซื้อนี่ซื้อมันได้คือถือปั๊บไปใช้หนี้เขาเลย เพราะว่าส่วนมากสิไปหาใช้หนี้ให้คนผู้เขาเป็นหนี้เป็นสินตั้งแต่ ถือเอาที่ให้ที่หน้าไปจำไปยังเอาเฮียนเอาซ่าไปจำมันจะไปไทยเขาหลายคนเนี่ย
ครับ
นี่แต่บอกเขาสิล่ะ
อืมเลขปลดหนี้เนาะปู
มัน เด็กปลดหนีเด็กปู
อืมเลขกดนี่
เลขปู่ปลดหนี้
อ่ะ
ปู่ธุดงค์ปลดหนี้
ครับกราบนมัสการครับปู
อ่าจะเริ่มจะเริ่ม
กราบนมัสการเจ้าค่ะ